แพทริเซียอัปเดตภาพหลังคลอด 10 วัน หลายคนโฟกัสที่คุณแม่ เผลอแป๊บเดียวคุณแม่ป้ายแดงแพทริเซียกู๊ดก็คลอดลูกสาวคนแรกน้องเอลิเซียได้ครบ 10 วันแล้วค่ะ แถมคุณแม่ก็โชคดีมากๆ เพราะมีน้ำนมให้ลูกสาวเยอะเลย โดยล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์ภาพพาลูกสาวตัวน้อย น้องเอลิเซียที่นอนในรถเข็น คุณแม่และคุณพ่อโน้ตวิเศษได้พาลูกสาวไปโรงพยาบาล กับภาพและคลิปที่เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ครบ 10 วันแล้วค่ะ พาน้องมา follow up กับคุณหมอกันและงานนี้ทำเอาแฟนๆนะคะ โฟกัสคุณแม่ที่สวยมาก และลูกสาวก็น่ารักน่าเอ็นดูด้วย ด้วยต่างบอกว่าคุณแม่หลังคลอดสวยมากเลยค่ะ ทำไมคุณแม่ยิ่งมีลูกยิ่งสวย คุณแม่หน้าตาออร่าเปล่งปลั่งมากๆ หน้าตาสดใสสุดๆ น้องน่าเอ็นดูที่สุด คุณพ่อดีเด่นมีเวลาให้ครอบครัวตลอดเลย น่ารักมาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ